สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำแท็กชื่อว่าสกุชชี่แท็กธรรมดาเลยนะคะ เราจะท้าต่อใต้ไม่ใช่ใต้คลิปนะคะ คือ ตอนสุดท้ายนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้นานไปขอโทษนะคะ เราจะไม่ให้พยายามเกิน3 นาที แต่ว่ามันก็เกินจนได้ ก็เกี่ยวกับอะไรก็ไปดูกันเลยนะนี่สกุชชี่เรามานะคะ ก็เราจะพูดดังหน่อยนะ เพราะว่าคลิปนั้นมันเบามากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะลืมบอกนะคะมีทั้งหมด5ข้อ ข้อ1นะคะสกุชชี่ที่เก่ามากๆแล้วทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นตัวนี้นะ คือกล้องแบบ โทรศัพท์มันนั้น มันไม่ซูมอะ ชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้น่ารักมากเลย ชิ้นที่3นะคะ ตอนที่เราไม่มีชิ้นใหม่เราชอบชิ้นนี้มากเลยนะ ชิ้นที่4ก็จะเป็นชิ้นนี้นะ ข้อที่2นะคะสกุชชี่ที่มีกลิ่นหอม มีทั้งหมด2ชิ้นนะและชอบมาก ตอนแรกนะคะจะเป็นตัวนี้มันมีกลิ่นขนมปังหอมมาก ชิ้นที่2นะคะ หอมมาก มันเหมือนกลิ่นแบบช็อกโกแลตไม่มาก มันเป็นกลิ่นยังไงไม่รู้อะแต่มันหอมมากเลยนะ เนื้อนุ่มมาก ข้อที่3นะคะ ข้อที่3สควิชี่ที่เพื่อนชอบเป็นส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็น2ชิ้นนี้นะคะ อันนี้แฟงเราเพื่อนเราชอบชื่อแฟง เอ้ยชมพู่นะคะ แล้วก็อันนี้แฟงชอบ ชิ้นที่4นะคะสกุชี่ที่เพื่อนขอแบบ ขอมาแบบขอว่าเข้าใจป่ะคือขออ่ะเขาไม่ชื่อนะ คือแพมนะคะเขาขอชิ้นนี้มานานมากนะ แต่ก็ยังไม่ให้พวกเราชอบชิ้นนี้มาก เพราะว่ามันผูกพันกันไง สมมติว่าคุณแบบซื้อสกุชี่ใช่ไหมแล้วแบบซื้อเองอะไรเงี้ยแล้วมีเพื่อนมาขอแล้วคุณจะให้ไหมล่ะก็ไม่ให้ใช่ไหมเพราะว่ามันผูกพันกันมานะคะ มีความดราม่าตรงไหนเหรอ ค่ะเมื่อกี้ทำเฉยๆนะคะ ข้อที่ น่าจะข้อที่4นะคะ ข้อที่4ก็คือสกุชชี่ที่เราซื้อเอง มีเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราแค่ยกตัวอย่างมามีเต็มเลยนะมีแบบหายมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย แต่ชิ้นนี้ซื้อต่อเพื่อนของใหม่นะไม่ใช่ของเก่า5 บาท แล้วก็รู้สึกว่าคลิปนี้มันขายสกุชชี่ <laughs> แล้วก็อันนี้เราซื้อเองนะ20 บาทโรงเรียนนะ ข้อที่ 5 เป็นข้อสุดท้ายสกุชชี่ที่ เราชอบมากที่สุดก็รู้อยู่แล้วอะ ไม่น่าถามเลยเนาะ วันนี้โอกาสดีเราก็จะแกะให้ดูนะคะ ไม่กล้าบีบเยอะไม่ค่อยมีตำหนิ เดี๋ยวมันมีตำหนินะคะ แล้วก็สำหรับคนที่บอกว่าให้ โปรโมท channel ให้หน่อยแล้วก็จะบอกตรงนี้เลยนะว่า ต้อง ถ้าอยากให้เราโปรโมทให้ต้องไปกดติดตาม channel น้องเราแล้วก็พ่อเราแล้วก็เพื่อนเรานะ แล้วก็แคปมาให้ดูนะคะที่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอ้ยคนที่เราจะท้าต่อคือ channel อาริยา channel เราจะไป บอกเขาใน channel นั้นนะคะ บ๊ายบาย